สวัสดีครับ รายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นเกรียงไกรสวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่า ผมกำลังนำเสนอเรื่องของขบวนการการทุจริตในขบวนการสหกรณ์ ผมอยู่กับพ่อหนูซุยทองสวัสดีครับพ่อหนูครับ พ่อหนูซุยทองเป็นอดีตประธานสหกรณ์การเกษตรกุดูจำกัดณปัจจุบันนี้พ่อหนูเป็นที่ปรึกษา ผมเป็นประธาน สมัยที่พ่อหนูเป็นประธานผมเป็นรองตอนนี้พ่อหนูหมดวาระก็เลยได้เข้ามาซอยสหกรณ์เป็นประธานสืบต่อจากพ่อหนูซุยทองมาได้ประมาณเกือบ1 ปีแล้ว เมื่อนี้สินำเสนอเรื่องการทุจริตในขบวนการสหกรณ์ ผมได้รับหนังสือหลังจากที่เฮ็ดหนังสือ ร้องเรียน ให้ทั้งสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูเพิ่นได้ตรวจสอบ เอกสาร การใช้เอกสารประกอบการกู้เงิน ของชุมนุมสหกรณ์การเกษตร จังหวัดหนองบัวลำภู เพิ่นได้รายงานมา ได้รับเอกสารแล้ว พอสรุปความได้ว่าการใช้เอกสารประกอบการใช้เงินกู้ การใช้เอกสารประกอบการใช้เงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ จำนวน8 ล้านบาทที่ทางชุมนุมสหกรณ์การเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูได้กู้ไป แล้วก็ใช้เงินวัดผิดวัตถุประสงค์ การใช้เงินผิดวัตถุประสงค์เนี่ยทางชุมนุมสหกรณ์การเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้เฮ็ดเอกสารประกอบการใช้เงินกู้ หนึ่งในเอกสารที่ใช้ประกอบการ กู้เงินใช้ประกอบการใช้เงินว่าเป็นการกู้เงิน การใช้เอกสารประกอบการใช้เงินนั่นก็คือเอกสารของ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว อุดรธานี ทั้งสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูได้เฮ็ดหนังสือสอบถามไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดอุดรธานีแล้ว ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวตอบหนังสือกลับมาหลักฐานอยู่ที่ผมหลักฐานอยู่ที่สหกรณ์จังหวัดว่าเอกสารที่ชุมนุมได้ใช้นั่นน่ะ เป็นเอกสารปลอมเป็นเอกสารเท็จ ต่อมา เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ มีการประชุม คณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์กุมภาพันธ์ 2559 เป็นการประชุม คณะกรรมการชุดที่ 21 ครั้งที่ 1/2559 ในการประชุมเมื่อนั้นคณะกรรมการ ของชุมนุมสหกรณ์การเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู ได้มีมติ ให้เปลี่ยนเอกสารจากใบเสร็จศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี มีมติให้เปลี่ยนเอกสารให้ถูกต้องบ่เข้าใจครับว่าถูกต้อง แต่ว่าเอกสารทางบัญชีเนี่ยสำนักงานตรวจบัญชี สหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูนี่เพิ่นได้ตรวจรับรองตั้งแต่วันที่25แล้วเพิ่นว่าเป็นการใส่เอกสารที่บ่ถูกต้อง คือจังไดมันก็ปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ส่งเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วล่ะ วันดีคือดีมากคณะกรรมการ มีคนไปตรวจสอบว่าผิด มีมติ ผมตั้งข้อสังเกตว่าอันที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์น่ะนะ ที่ร่วมประชุมในมือนั้น อยู่หรือบ่อยู่ ถ้าอยู่ กรณีจังซี่มีคำแนะนำให้ คณะกรรมการชุมนุมจังใด แต่ว่าถ้าบ่อยู่ ต่อมามีการรับรองรายงานการประชุมเนี่ย ท่านได้เบิ่งบ่ เบิ่งแล้วท่านให้คำแนะนำว่าจังใด ผมเสนอไปยังท่านสหกรณ์จังหวัดนะ ในระบบของสหกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่ดี แต่ว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมส่วนใหญ่เพิ่นก็ดีคือกันแต่ว่าบางส่วนเนี่ยอยู่รับผิดชอบสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์นั้นจนจำเจจนมีความสนิทชิดเชื้อจนมีความสนิทสนมเป็นการส่วนตัว เป็นไปได้บ่เฮาสิย้ายสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป การให้คำแนะนำหรือว่าการเฮ็ดเรื่องพวกนี้บางเทื่อ ก็ด้วยความฮักด้วยความเกรงใจ บ่คำนึงถึงสิ่งถูกสิ่งผิดอ่ะ คำนึงถึงแต่สิ่งที่มัน ความฮักความเกรงใจ เผลอๆอาจจะมีใบสีเทาใบสีม่วงมาปิดตาให้ได้บุนี่ค่อยได้เฮ็ดออกมาจังซี่เอาผมฝากไป นี่ผมตั้งข้อสังเกตนะเผลอๆนี่มีการทุจริตหรือมีการ ฉ้อฉลกันอาจสิหลายกว่านี้อันนี้เพียงตรวจสอบพบเห็นพอเห็นแล้วเอกสารนี่ผิดหมดแล้ว ยังมีหนามากลับมติบอกว่าให้เปลี่ยนเอกสารให้มันถูกต้องมันถูกยังไงมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว กระดุมเนี่ย ร้อยตั้งแต่กระดุมร้อยเม็ดข้างบนมันผิดแต่เม็ดข้างบนแล้วสิให้ข้างล่างมันถูกจังได้เม็ดบนมันก็ผิดคือเก่าคือความผิดมันสำเร็จไปแล้ว นี่แหละ ขบวนการสหกรณ์เนี่ยไอ้พวกรักสหกรณ์จนน้ำไหลไหลไอ้ขบวนการสหกรณ์เนี่ยน่าสงสาร ไอ้ทรัพย์สินสุดท้ายของที่เป็นของที่มีเกษตรกรได้เป็นเจ้าของเนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าเป็นอย่างนี้แล้ว ไอ้คนที่มีความรู้หลายกว่านั่นแหละ สิมาเอาเปรียบ สิมาใส่ผลประโยชน์จากตรงนี้ ผิดว่าผิดถูกว่าถูกสิ เอ้าต่อมาอีก ถ้ามองเบิ่งเรื่องนี้มองเบิ่งกว้างๆเนี่ย ผมว่า หนองบัวลำภูเฮ็ดได้จังหวัดอื่นก็เฮ็ดได้คือกันผมถามผู้ใหญ่ในกรม ส่งเสริมสหกรณ์ในสำนักงานตรวจบัญชี ท่านสิให้เด็กน้อยหลอกลวงท่านเฮ็ดเอกสารเฮ็ดหลอกท่านท่านสิน่าชื่นตาบานยิ่งซี่ติท่านบ่เฮ็ดหยังเลยบ่ หรือว่าท่านได้เงิน8 ล้านขึ้นท่านดีใจแล้วบ่ ท่านปล่อยให้เขาเฮ็ดเรื่องแบบเนี้ย เอาหัวเอาหน้าเอาตาไปไล่เนี่ย มันต้องมีมาตรการสักอย่างหนึ่งสิครับท่าน ผู้มีอำนาจ มันต้องมีมาตรการสักอย่างหนึ่ง ผมเห็นพฤติกรรมมันสิสหกรณ์การเกษตรก็ดูอยู่น้ำบ่ได้ ก็เลยต้องลาออกเลย เดี๋ยวประชุมใหญ่กับสิมีมติลาออกแล้ว ตอนนี้ขาดทุนชุมนุมขาดทุนเขาว่าถอนหุ้นยังบ่ได้บ่เป็นหยัง ลาออกแล้วต่อไปก็สิถอนหุ้น อันนี้ความเห็นของผมส่วนหนึ่งแต่ว่าผมอยากเห็นความเห็นของท่านอดีตประธานสหกรณ์การเกษตรก็ดู ที่ชีวิตส่วนหนึ่งเล่ากับซอยเหลือสหกรณ์เกษตรก็ดูการเกษตรก็ดูจากที่ ไอ้พวกรักสหกรณ์จนน้ำไหลไหลเนี่ยละมาปูยี่ปูย่ำสหกรณ์จนขาดทุน8 ล้านกว่าบาท กลับมาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะปีนี้มีกำไร มาตัวเลขขั้นต่ำกับประมาณล้านพุ่นแหละ ปีนี้นะ จากที่ล้มลุกคลุกคลานมาจากที่โดนปูยี่ปูย่ำโดนพวกรักสหกรณ์จนน้ำไหลไหลเนี่ยไม่เห็น อยากให้ท่านฟังเสียงสะท้อนจากท่านอดีตประธานจักหน่อยเชิญครับพ่อ
ครับ สำหรับผมได้ฟังประธาน คนปัจจุบันรายงานเนาะผมมา ชุมนุมนี่ ความผิดนี่มันเบ็ดเสร็จแล้วล่ะ แต่จะมาแก้เอกสารหลักฐานเนี่ย ผมว่าแก้ เพียงแต่ตัวเลข แล้วก็ตัวหนังสือให้มันถือก็คือแต่ความผิดนั้นมันผิดแล้ว ผมอยากฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่น่ะผู้ดูแล ว่าดูแลสหกรณ์ก็ดีแล้วก็บ่แนะนำหยัง ไปแล้วก็ซื้อๆสู่ประสมไปกับประสมไป เดือนนี้แล้วก็แล้วเดือนหน้ามาก็แล้ว อย่าอยู่กินแค่เงินเดือนนี่สิแต่ผมว่า เอาใจใส่กว่านี้นะ เรื่องของเกษตรกร เรื่องของประชาชน มันเดือดร้อน มีคนเอาเปรียบเอารัดนั่นสิผมบ่มักผมบ่ชอบ ผมอยากให้ทางเจ้าหน้าที่นั่นแหละเข้มงวด สำหรับผมในฐานะเป็นอดีต ประธานสหกรณ์ ก็เคยต่อสู้กับเรื่อง ผู้ บ่หวังดีต่อสหกรณ์ มา4 ปีเต็มๆก็มาเห็นนี่พฤติกรรมเกิดขึ้นนี่ผมว่า ผมรับบ่ได้ เรื่องนี้สิผมรับบ่ได้ ผมก็อยากฝากประธานคนปัจจุบันนี่แหละท่านเกรียงไกรนี่แหละ เรื่องนี้อย่ายอม เรื่องนี้ต้องสู้ถึงที่สุด เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร เป็นผลประโยชน์ของ พี่น้องทั่วไป ว่าเป็นที่เพิ่งได้เลยครับเป็นแบรนด์นี่เป็นที่เพิ่งบ่ได้ มีแต่สีหวังเอาระเปียบเอารัด พวกตาสีตาสาเนี่ย บ่จบปริญญาดอกครับแต่ว่าหูอยู่ว่าคนเอาเปรียบคนมันเป็นยังไง ผมนั่งนี่บ่จบปริญญาดอกครับแต่ว่าหูว่าการเอาเปรียบคนนี่ มันดีดอกเอาเงินเขาไปใส่แต่ว่ามันบ่ดีมันบ่สบายใจมันเป็นบาป มันเป็นทุกข์ มื้อใดมื้อนั้นนะครับกรรมตัวนี้นำสนองแน่นอน ครับขอบคุณครับ
ผมฝากถึงท่านสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูคนปัจจุบันครับท่านประทินศรีสา เพิ่นมี แนวนโยบาย ที่สิเขามาซอยเหลือสหกรณ์ ด้วยความตั้งใจอีหลีผมเห็น นโยบายแนวทางการทำงานแล้วเกิดความชื่นชมและก็ศรัทธา อยากฝากเรื่องนี้ให้ท่านได้ สารงานต่อก่องานใหม่ให้สำเร็จอย่าให้ได้เป็นแบบอย่างต่อไปดอก บ่อยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป สำหรับท่าน ศูนย์ ราชการที่ใช้ข้อมูลของผมอยู่ผมฝากเรื่องนี้ในเด้อครับหลายส่วน กำลังจับตามองการ จบของเรื่องนี้เป็นมหากาพย์จังไหนโดยเฉพาะ ข้าราชการ ในสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูบางท่าน มีอยู่ 0.001% บางท่านนั่นแหละคนนี้ล่ะ ที่พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง บิดเบือนเฮ็ดผิดให้เป็นถูกคือได้เงินแล้วมูเจ้าเสียเอายังมากไม่ อันนี้เขาจับได้นะถ้าเขาจับบ่ได้นี่เขาหลอกลวงพวกท่านเขาใส่เอกสารเท็จพวกท่าน พวกท่านยังมีหน้ามาบอกจังซี่ติ อีกเรื่องหนึ่ง กรมก็ดีครับ เจ้าหน้าที่ภายในกรมก็ดีครับ ในเมื่อเรื่องมันบ่ถูกบ่ต้องจังซี่แล้ว ท่านสิดองเรื่องไว้ที่หยังคนบ่ดีคือบ่เอาออกไปเป็นตัวอย่างแน่คือบ่เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างแน่ครับ หรือสิให้ผมเว้าอยู่จังซี่บ่เศร้าบ่
มากหลายจี
มักหลายที่ให้ผมเว้านั่นน่ะถูกใจบ่ คันถูกใจก็สิเว้าบ่ยาก ค่าอินเทอร์เน็ตเสียมาแล้วเดือนละ100 กิกเฮ็ดเว้ายามใดก็ได้ พอมีอยู่เงิน นี่แหละมันสำคัญแท้ๆเด้ แล้วที่สำคัญนี่กรมตรวจบัญชีสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นะ จังหวัดหนองบัวลำภูเพิ่นตรวจสอบแล้ว เพิ่นชี้ให้เห็นถึงผิดถึงถูกขนาดนี้ โอ้ยคันป่านนี้แล้วคันบ่เฮ็ดต่อนี่ครับ มัดคำสิเว้า
ถือว่าความสามารถบ่มี
พูดน่ะอดีตท่านประธานเพิ่นว่าถือว่าความสามารถบ่มี
ผมมาที่แล้วผมบ่คือหมู่เลย
เอ้า นั่นแล้วไปแล้วเอาค่ะสันผมก็สิไปคือกันฝากในเด้อ มื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมครับนายเกรียงไกรไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ